ยาวมาก น่าจะทุ่มหนึ่งอ่ะ น่าจะมืดพอดี โอ้ยาวมาก หลายตลบอ่ะ วนหลายตลบอ่ะ ระหว่างรอในแถวนะครับหิว
แกะให้หน่อย
นี่นะครับของรางวัลที่ได้เมื่อกี้ โอ้ยเหมือนมายากลเลย
วันนี้เราจะมาแข่งเครื่องบินกันใครไกลกว่า
เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย ไม่รู้ <laughs> เพิ่งตื่นงัวเงีย งานวันเด็กครับผม ของการท่าจัด ใส่รถบังคับแล้วครับ
รอให้มันไหลก่อน โอเค บอกไม่กี่ทีก็หมดละ
มาเลยครับ โอเคชุดได้เลยครับ เบาๆลูกเบาๆ ตะวันบอกคุณครับ อันนี้นะครับ
ไม่น่าโยนแรงนะ
ชุดได้เลยครับ
อะไรอ่ะ อ๋อ ดีดแล้วมันก็จะ
ครับ
ได้อะไรอ่ะ อ๋อเหมือนกันเลย
ว้าว ครับ โอ้สามห่วงเลย <laughs> สามห่วงเลย ไว้เป่าอ่ะ
เอาไม่ได้แต่อันขนมเหรอ
ไม่ได้สักอันเข้าไหม เข้า
โอ้พี่เขาสามอันอ่ะ
สามัญเข้าสามัญก็เลยได้นี้ไปนี่เข้าสามัญรางวัลใหญ่ ไว้เป่า เหลืออีกกี่ฐาน
ไม่ได้ขนมเยอะก็ดี แบบเล่นนะเสร็จก็มาเล่นแบบนั้นแบบรวดเร็วเลยอ่ะ
ไม่เหลืออีกฐานเดียว
ใช่เหรอ
ฐานนี่ไงฐานปิงปองตรงนู้น
อ๋อ ดูลูกพี่บอลพี่บอล
ฐานปิงปองอยู่ตรงนู้น
พี่บอล
ตอนนี้เราไปหาหางแถวนะครับแถวยาวมาก หางแถวอยู่ไหนเอ่ย ด่านสุดท้ายปิงปอง เจอหางแถวหรือยัง เจอไหมหางแถว นี่หางแถว ยังไม่ถึงนู่นไปอีกไปอีก ยาวมาก น่าจะทุ่มหนึ่งอ่ะ น่าจะมืดพอดี โอ้ยาวมาก หลายตลบอ่ะวนหลายตลบอ่ะ
วงกลมล้อมรอบ
ระหว่างรอในแถวนะครับพี่อยู่
แกะให้หน่อย
แกะให้หน่อย มีแหวนแถมด้วย
อะไร
เขาแถมแหวนด้วย แหวนพี่โปรดอยู่ไหนแหวน
มันหล่นไปแล้ว
อ๋อ
ทำไมไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอา
ใส่ไม่ได้อยู่ดี นี่นะครับของรางวัลที่ได้เมื่อกี้ โอ้ยลอยลอยลอย
นี่คือของรางวัลที่ได้เมื่อกี้
ของรางวัลที่ได้เมื่อกี้ เฮ้ยเหมือนมายากลเลย เหมือนเล่นมายากลเลย
เหมือน
หน้าเริ่มเขียวแล้ว
<laughs>
เป่าจนหน้าเขียว
เหมือนสูบมันนั่นแหละ ก้อนอะ อะไร ตอนนี้เราอยู่กันครึ่งทางแล้วนะ ยังไม่ถึงปิงปองอ่ะ เอ๊ะอีก 800 เมตรอ่ะ
ใช้เวลาไปประมาณ
1-2 ชั่วโมง
น่าจะ
2 ชั่วโมง
เกิน20 นาทีแล้ว ครึ่งทางแล้วครับครึ่งทาง
ตอนนั้น 18:01 ตอนนี้ 25 แล้วไอ้26 แล้วด้วย ผิดทุกคนมันผิด นี่มันผิดเนี่ย 18:26
มันก็ตรงกันนั่นแหละ
แล้วนะเนี่ยนะเดี๋ยวเสกให้มัน16:28 27 นาทีโอ้เที่ยง โอ้ โอ้
เดี๋ยวช้าเดี๋ยวก็28หรอก
เปีย
เอาไหนบอกว่าจะเสกไง
ไม่ทัน
เอา
ไม่ได้ ตัวปิ้วปิ้วปิ้วลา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  ปิ้ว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 
28
ปิ้วปิ้ว บ้า
เกิน60 วิแล้วแหละ แอบดูมีแอบดู
เมื่อกี้เห็นอยู่แอบดู
มีแอบดูด้วย
พลังสิ ลีลาลีลาอยากให้มัน27
27แล้วล่ะ
28แล้ว
โอ้โหไม่ต้องมาทำเก่ง
ก่อนจะ 27
พลาดมาตั้งเยอะ
รอนานรอนาน แต่เนี่ยอนุบาลเทศบาลแบบสำโรงสกู
จะถึงคิวแล้วรอนานมาก
วันนี้น้องก้ามาแสดงนาฏยังไง
<laughs>
ศิลปะมวยไทยเป็นอยู่มาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคสมัยโบราณพัฒนามาจากการต่อสู้ป้องกันตัวในยุคสมัยสุโขทัย และ
ได้อะไรครับเนี่ย
ที่ติดโทรศัพท์
พวงกุญแจ อ๋อ ครบแล้วเหลือด่านสุดท้ายด่านสุดท้ายเป็นอะไรครับเนี่ย
โยนห่วง
ไม่ใช่
อะ
ตักไข่
อ๋อ
ตักไข่ อันนี้เขาหยิบให้เหรอหรือว่าให้เราเลือก
ให้เราเลือกมีขนมกับของเล่นหรือของเล่น
เลือกของเล่นอันเนี้ยนะของเล่น โอ้ย ไม่เอาขนมมา แถวไม่ยาวนะแถวไม่ยาวเมื่อกี้แถวยาวกว่านี้นะ
อันนั้นไม่ใช่เหรอ
แถวนี้ เราต้องตักไข่ก่อนแล้วไปรับของรางวัลตรงนู้น
อ๋อไม่ค่อยยาว
เมื่อกี้แถวยาวไปนู่นเลยนะ
แต่ยาวคดเคี้ยวอ่ะ
คดเคี้ยวมัน หางงูอ่ะ มีแจกลูกโป่ง
เคยเอาแล้วอ่ะ
เอาไหม <laughs> ดูแถวก่อน
ปีด
แถวยาวมาก
ยาวโอ้โห ไม่ขนาดนั้นนะ
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว
อย่า
ใกล้จะถึงแล้วด่านสุดท้าย
อ้าย
รอจนมืดค่ำเลย ใกล้จะพ้นแล้ว ตั้งเป้าไว้เลยเลือกสีอะไรดี
สีดำ
ไม่มี
น้ำเงิน สีเขียวสี
ชอบสีอะไรตักสีนั้นเลย
ขอตา เอาสีตรงข้ามดิสีที่เราไม่ชอบ
สีอ้าวสีตรงข้ามเอาพูดว่าสีชอบหรือตรงข้าม
ชอบ
ชอบ
ตัวที่สี่นะคะ
คนละหนึ่งใบครับ หยิบได้เลย ใบเดียวครับ ลุกขึ้นเร็ว ผู้ชายเบอร์4ผู้หญิงเบอร์3ครับผู้หญิงเบอร์3ผู้หญิงเบอร์3ครับ อันนี้เบอร์4นะวันนี้เบอร์4คนนี้เบอร์3ผู้หญิง3ผู้หญิง3ครับ ผู้ชาย3ผู้หญิง3ครับแล้วผู้ชาย3ครับ
ชายสามค่ะ
ชาย3นี่ครับ ชาย3เสื้อเทาผู้ชายเบอร์4ครับชาย4ครับ
เบอร์4นะครับพี่โปรด เบอร์4
ชายครับ
อันนี้เบอร์3เด้งดึงเด้งดึง
ได้เบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์3พี่โปรดได้เบอร์4มันคืออะไรตุงตุงอีกแล้วตุงตุงอีกแล้ว
อะไรอ่ะโอ้ของคุณเจ
หิวแล้วครับ หิวแล้วครับต้องไปหาอะไรกินก่อน เราทำการประกอบ เครื่องบินนะครับ และอีกถุงนึงอยู่ไหน
ได้แล้ว
นี่นะครับ เครื่องบินที่เราประกอบเมื่อกี้
ได้แล้ว มันตกอ่ะ
เลี้ยวนะครับ เลี้ยว
วันนี้เราจะมาแข่งเครื่องบินกันใครไกลกว่าชนะเอ้ยเครื่องร่อน
อ้าวมอบเลยนะคะ
มันตกนะ
ไหนเมื่อกี้ได้ของขวัญอะไรมา ตัวนี้เหรอ นี่เหมือนตัวนั้นเลย เขาเรียกว่า
กุจิ
ตัวอะไร
กุจิ
ก็จิ ก็จิ
ก็ซีล่า กุจิ